กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาได้อาศัยอยู่กับลาของเขาในกระท่อมเล็กๆใกล้ๆกับหมู่บ้านหนองอึ่งซิตี้
เออเช้าแล้วเนี่ยไปเอาเกลือที่หาได้ดีกว่า วันนี้จะมีเงินใช้แล้วไปหาเจ้าลาดีกว่า
ในวันนี้ชายหนุ่มและเจ้าลาจะได้ออกเดินทางเพื่อที่จะไปขายเกลือในหมู่บ้าน
เป็นไงเจ้าลา วันนี้เดี๋ยวฉันพาไปขายเกลือนะ อาจจะหนักหน่อยนะ
ชายหนุ่มและเจ้าลาจึงได้ออกเดินทาง โดยในการออกเดินทางจะต้องข้ามแม่น้ำ เจ้าลาจึงฉุกคิดได้ว่า หากเกลือถูกน้ำจะทำให้ปริมาณเกลือลดลง จึงได้ทำการ ทำตามแผนโดยทันที โดยการลงไปแช่ในน้ำ จากนั้นชายหนุ่มจึงได้หันกลับไปบอกเจ้าลาว่า
โอ้แม่น้ำแค่นี้ก็ล้มเหรอเนี่ยเจ้าลาไม่ไหวเลยวันนี้เราจะได้ขาย เราวันนี้เราจะได้เดินทางไปขายของช้าเนี่ย
ชายหนุ่มและเจ้าลาจึงได้ทำการออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านหนองอึ่งซิตี้
ไปต่อกันเจ้าลา บรรยากาศสวยงามจังเลย โอ้โหจะถึงหมู่บ้านแล้ว หนองอึ่งซิตี้ถึงแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ชายหนุ่มและเจ้าลาได้ออกเดินได้ได้ออกเดินทางจนมาถึงตลาด เพื่อที่จะขายเกลือ
รับซื้อเกลือ รับซื้อเกลือเหรอครับลุง
ใช่แล้วไอ้หนุ่มที่นี่รับซื้อรับขายเกลือ
อ๋อกิโลเท่าไหร่เหรอครับเกลือน่ะ
เอ่อกิโลละเหรียญไอ้หนุ่ม
โอเคครับลุง เฮ้ยทำไมเกลือเหลือแค่นี้เนี่ย หรือว่าตอนนั้นที่เจ้าลาล้มลงในแม่น้ำจะเป็นกลอุบายของมันนะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
จะขายไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม
ขายครับมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับลุง
โอเค เอามาได้เลยโยนมาเลย
ครับผม
หกกิโลหกเหรียญกดเอาได้
ครับลุง ขอฝากลาแป๊บนึงนะครับลุง
ได้เลยหนุ่ม
ครับผม
จากนั้นชายหนุ่มจึงได้เดินไปยังร้านขายฟองน้ำเพื่อที่พรุ่งนี้จะทำ ทำตามแผนเพื่อที่จะได้ทำให้เจ้าลาเข็ดหลาบ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ว่าไงครับพี่ชาย
ขายฟองน้ำเหรอเราอ่ะ
ใจแล้วครับพี่
เอาราคาเท่าไหร่ล่ะ
อ่า อันละเหรียญนะพี่
โอเค นี่เอาไปเลย
หกเหรียญหกอันพี่กดเอาได้เลย
ฟองน้ำก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ไปหาเจ้าลากันดีกว่า มาแล้วครับลุง ขอบคุณที่ ฝากขอบคุณที่เฝ้าลาให้นะครับลุง
ไม่มีปัญหาเยอะไอ้หนุ่ม เดินทางก็ปลอดภัยนะ
ครับผม
จากนั้นชายหนุ่มและเจ้าลา จึงได้ออกเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
เฮ้อดึกแล้วนอนดีกว่า เหนื่อยจังเลยวันนี้
A few moments later.
ในเช้าวันที่สอง ชายหนุ่มจึงได้คิดได้ว่า จะออกไป เพื่อที่จะทำให้เจ้าลาเข็ดหลาบโดยการใส่ฟองน้ำบนหลังของลา
ไปหาเจ้าลากันดีกว่า
ชายหนุ่มจึงได้เดินทางออกมาหาเดินออกมาหาเจ้าลา
สวัสดีเจ้าลาเป็นไงบ้างวันนี้
ชายหนุ่มจึงได้ใส่ฟองน้ำบนหลังลา และได้เตรียมเชือกจูง เพื่อที่จะได้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านน้องอึ่งซิตี้ จากนั้น เจ้าลาจึงฉุดคิดได้ว่า
ฉันจะทำแบบเมื่อวาน จะได้ทำให้น้ำหนักมันเบาลง
พอพอเจ้าลาคิดได้จึงได้ทำการลงไปแช่ในน้ำ
เอ้า ล้มอีกแล้วเหรอเจ้าลา
เจ้าลา เจ้าลาจึงได้คิดไว้ในใจว่า เป็นไงล่ะ ชายหนุ่ม ฉันน่ะ จะทำแบบเมื่อวานเพื่อให้มันลดลง เกลือที่ฉันต้องขนน่ะมันจะได้ลดลงไปอีกไงล่ะ จากนั้นชายหนุ่มจึงได้ลุกขึ้นมาจากหนองน้ำจึงได้ลากเจ้าลาขึ้นมาจากน้ำและได้ออกเดินทางต่อ แต่เจ้าลากลับเดินช้าลง จนเริ่มจะเดินไม่ไหว สุดท้ายเจ้ายาเจ้าลาก็เลยเดินไม่ไหว
ชายหนุ่มจึงได้หันหลังกลับมาพูดกับลาว่า เป็นไงล่ะเจ้าลา ผลของการขี้เกียจ
เจ้าลาจึงได้คิดไว้ในใจว่าการขี้เกียจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การขี้เกียจและมักง่าย มักจะมีผลตามมาเสมอ